สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มประเด็นแรกในวันนี้ด้วยเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เรื่องที่1นะครับล่าสุดนะครับเว็บทางการของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะออกมาแถลงข่าวก่อนเกมในช่วงบ่ายนี้ตอนเวลา 15 นาฬิกานะครับหลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับอาร์เซนอลในช่วงวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมตอนเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางมีอยู่ 67 คะแนนนะครับแต่ก็มีโอกาสตกจากอันดับที่ 2 เช่นกันนะครับหากอาร์เซนอลฟอร์มหลุดช่วง 3 เกมสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับก็อาจถูกแมนซิตี้นิวคาสเซิลและเชลซีแซงขึ้นไปแทนได้นะครับใครอยากฟังอาร์เนอร์ สล็อตนะครับตอบคำถามสื่อแบบสดๆก็รอชมกันได้เลยในช่วงบ่ายวันนี้ผ่านทางช่องแอปแดงของสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับผม เรื่องที่2นะครับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับได้ออกมาเล่าเบื้องหลังความสำเร็จของไรอัน กราเฟนแบร์กที่เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ผ่านทาง Sky Sports ว่าเขาเชื่อว่ากราเฟนแบร์กยังสามารถเป็นกองกลางตัวรับที่เก่งกว่านี้ได้โดยในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนที่ซีซั่นนี้จะเริ่มขึ้นเขาได้มีโอกาสพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับกับนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนรวมถึงได้พูดคุยกับอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ด้วยเช่นกันโดยระหว่างที่พูดคุยกับแม็กก้านะครับแม็กก้าได้บอกกับเขาว่าชอบลงเล่นในตำแหน่งกองกลางที่มีกองกลางตัวรับอีกหนึ่งคนคอยช่วยเหลือและสนับสนุนที่ด้านหลังมากกว่าชล็อตนะครับจึงลองจับกราเฟนแบร์กลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับครั้งแรกในเกมปีซีซั่นที่แข่งกับแมนยูจึงเห็นได้ว่ากราเฟนแบร์กนะครับควบคุมบอลได้ดีและใช้ร่างกายป้องกันบอลได้อย่างยอดเยี่ยมอีกทั้งยังเล่นนะครับเกมรับได้ดีอีกด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการตัดบอลคู่แข่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกราเฟนแบร์กก็ยังคงมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่ดีซึ่งจุดที่ชล็อตมองว่ากราเฟนแบร์กต้องปรับปรุงและสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้มีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการจ่ายบอลเร็วแบบ1หรือ2จังหวะและอย่างที่2ก็คือเรื่องของการจ่ายบอลจากแดนหลังไปให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในพื้นที่ว่างของรายเกมรับคู่แข่งในแดนหน้านะครับซึ่งอย่างที่2นี้เองนะครับชล็อตมองว่านักเตะลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีที่สุดและกราเฟนแบร์กควรเรียนรู้หรือขอคำปรึกษาจากเพื่อนร่วมทีมคนนั้นก็คือฟานไดนะครับผม และเรื่องที่3นะครับเทไนออนนี่นักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับยอมรับว่าเขาเลือกติอาโกอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเป็นนักเตะต้นแบบนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลของเขานะครับและหวังว่าตัวเองนั้นจะมีสไตล์การเล่นเหมือนติอาโกเมื่อเติบโตขึ้นนะครับส่วนสาเหตุที่ไนออนนี่เลือกติอาโกเป็นต้นแบบในการเล่นฟุตบอลนั้นก็เป็นเพราะเขาชอบความนิ่งและความสง่างามในสนามของติอาโกทั้งตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลอยู่กับตัวนะครับเตียโก้เป็นนักเตะที่ทำงานหนักมากในสนามแม้โดยส่วนตัวแล้วนะครับเขาจะสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในพื้นที่กองกลางนะครับทั้งตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 เบอร์ 8 และเบอร์ 10 แต่ตำแหน่งที่ไนออนนี่ชอบเล่นมากที่สุดนะครับก็คือตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 และเบอร์ 8 นะครับกองกลางการเล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 และเบอร์ 8 เป็นตำแหน่งที่เขาเล่นฟุตบอลได้อย่างสบายใจที่สุดและเขาชอบเวลาที่ได้เห็นเพื่อน ได้เห็นนะครับภาพรวมของเกมและชอบผ่านบอลนะครับทะลุลายเกมรับของคู่แข่งนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข้อมูลจากเดวิดออนสตีนกันนะครับล่าสุดนะครับเดวิดออนสตีนนักข่าวตลาดนักเตะ tier 1จากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic นะครับก็ได้ออกมาตอบคำถามแฟนบอลอีกครั้งนะครับโดยครั้งนี้เขาก็ได้ออกมาตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลหลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องที่1นะครับออนสตีนเปิดเผยว่าเท่าที่เขาเข้าใจนะครับก็คือลิเวอร์พูลจะไม่เซ็นสัญญากับเควิน เดอ บรอยน์แม้สัญญาของเดอ บรอยน์กับแมนซิตี้กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามเดอ บรอยน์เป็นเพื่อนที่ดีของฟานไดค์นะครับและคงอยากเล่นร่วมกันในสนามนะครับแต่ความคิดที่ว่าเดอ บรอยน์จะย้ายมาร่วมทีมฟานไดค์นั้นไม่เป็นความจริงนะครับเรื่องที่2นะครับออนสตีนยืนยันว่าเรื่องการเงินของลิเวอร์พูลอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเพราะความรอบคอบในการใช้เงินเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วลิเวอร์พูลจึงมีเงินให้ซื้อนักเตะใหม่อย่างแน่นอนนะครับช่วงซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลมีเรื่องต้องทำมากมายทั้งเรื่องการซื้อนักเตะเรื่องการขายนักเตะรวมถึงเรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของโคนาเต้ที่ยังตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการใช้เงินในช่วงซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลจะซื้อขายนักเตะอย่างชาญฉลาดไม่ใช้เงินอย่างบ้าคลั่งและไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นนะครับ เรื่องที่3นะครับออนสตีนนะครับเปิดเผยว่า โดยส่วนตัวแล้วนะครับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมเรอัลมาดริดและทีมบาร์เซโลนานั้นสนใจซื้อดีนเฮาเซนในช่วงซัมเมอร์นี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้นะครับจากข้อมูลที่เขามีอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลและสเปอร์ติดตามสถานการณ์ของเฮาเซนอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับบอร์นมัธและเฮาเซนจะตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายภายในซีซั่นนี้ ดังนั้นนะครับทุกคนนะครับจะได้เห็นความชัดเจนเรื่องอนาคตของเฮาเซนในเร็วๆนี้นะครับ และเรื่องที่ 4 นะครับออนสตีนนะครับเปิดเผยว่ามิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายบอร์นมัธนะครับเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสซื้อมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ลิเวอร์พูลก็มีตัวเลือกอื่นเช่นกันนะครับส่วนการซื้อนักเตะในตำแหน่งแบ็กขวานั้นนะครับแม้การซื้อนักเตะในตำแหน่งนี้จะไม่ได้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากนักเพราะลิเวอร์พูลมีคอนเนอร์ แบรดลีย์และโจโกเมสอยู่แล้ว แต่ถ้าลิเวอร์พูลต้องการแบ็กขวาคนใหม่หนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบและชื่นชมในตอนนี้ก็คือเจเรมี่ฟริมปงของเลเวอร์คูเซ่นเนื่องจากโปรไฟล์ของฟริมปงนั้นตรงตามกับโปรไฟล์นักเตะที่ลิเวอร์พูลยุคชล็อตต้องการนะครับฟริมปงมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 29.6 ล้านปอนด์นะครับค่าฉีกสัญญานี้สามารถดึงดูดใจสโมสรลิเวอร์พูลได้เพราะลิเวอร์พูลเคยจ่ายค่าฉีกสัญญาซื้อนักเตะมาแล้ว ดังนั้นนะครับเรื่องของฟริมปงกับลิเวอร์พูลจึงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากเดวิดออนสตีนนะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับล่าสุดนะครับโรมาโน่ได้ออกมาเปิดเผยว่าเจเรมี่ฟริมปงมองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ที่เขาจะย้ายออกจากทีมเลเวอร์คูเซ่นไปหาความท้าทายใหม่นะครับซึ่งทีมลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจซื้อฟริมปงไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่เช่นกันนะครับเพราะลิเวอร์พูลต้องการฟริมปงมาเล่นแทนเทรนต์ อาร์โนลด์และฟริมปงเป็นนักเตะที่มีโปรไฟล์อย่างที่ลิเวอร์พูลยุคชล็อตต้องการในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโรมาโน่จึงยืนยันว่าข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจซื้อฟริมปงในเวลานี้จึงเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับเขาขอคอนเฟิร์มเลยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วทุกคนนะครับก็ต้องมาเฝ้ารอดูกันต่อไปว่านะครับลิเวอร์พูลจะตัดสินใจเช่นไรกับกรณีของฟริมปงนะครับเพราะช่วงซัมเมอร์นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งมากของลิเวอร์พูลเพราะลิเวอร์พูลนั้นต้องการนักเตะใหม่ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เคอร์เคสเป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 และอาจต้องสำรวจอีกครั้งนะครับว่าควรซื้อกองกลางใหม่หรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงซัมเมอร์นี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของลิเวอร์พูลนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับโรมาโน่ก็ยืนยันนะครับตรงกันกับออนสตินอีกหนึ่งเรื่องว่าลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับเดอะบรอยน์แต่อย่างใดนะครับและลิเวอร์พูลและเดอะบรอยน์ไม่ได้เจรจากันนะครับอย่างที่นักข่าวอิตาลีรายงานจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลกในช่วงเมื่อวาน ที่ผ่านมานะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวตลาดนักเตะที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับก็จับตาดูกันต่อไปนะครับข่าวของฟริมปงก็เริ่มมาแรงมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลานี้นะครับ และฟริมปงหลายคนเพื่อนชาวลิเวอร์พูลหลายท่านนะครับมักจะคิดว่าฟริมปงนั้นนะครับไม่เหมาะกับทีมลิเวอร์พูลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสไตล์การเล่นเกมบุกของทีมลิเวอร์พูลนะครับการบิวอัพจากแดนหลังขึ้นมาแดนบนของลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับแบ็คขวาของทีมลิเวอร์พูลในยุคชล็อตนะครับไม่ cross บอลมากกว่าเดิมนะครับและก็ไม่มีการ invert เข้ามาเล่นในพื้นที่ตรงกลางนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับชล็อตมักให้แบ็คขวาของลิเวอร์พูล overlap และ underlap มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับฟริมปงนะครับจึงนะครับเป็นนักเตะที่ตรงตามกับโปรไฟล์ที่ชล็อตต้องการนะครับผมก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องของฟริมปงกับลิเวอร์พูลจะจบลงเช่นไรนะครับผมหากมีความคืบหน้าเมื่อไหร่ผมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนทุกท่านได้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ